กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชานเรือนนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เรานำมาฝากในวันนี้ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 34 สำนักการพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ชุดผสมเทียมโคดำเนินการผสมเทียมโคให้แก่นายบรรทมมาปุ้ง เกษตรกรตำบลบ้านฝ้ายอำเภอน้ำปาดทั้งนี้เพื่อสร้างลูกโคเนื้อคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนายกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรณ บ้านหนองแห้วหมู่ 6 ตำบลบ้านฝ้ายอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์มาอีกหนึ่งภารกิจนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดผสมเทียมโคสถานีผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตออกให้บริการผสมเทียมให้กับโคของนายดำเนินมากน้อยเกษตรกรผู้เลี้ยงโคโดยใช้น้ำเชื้อโคพ่อพันธุ์อเมริกาบามันเทาทั้งนี้เพื่อสร้างลูกโคเนื้อคุณภาพดีมีมูลค่าเพิ่มเพื่อยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตของเกษตรกรณ บ้านน้ำร้อนหมู่ 2 ตำบลน้ำร้อนอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ มาภารกิจสุดท้ายของรายการนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดผสมเทียมของหน่วยออกติดตามสุขภาพ ของโคโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจำนวน 3 กลุ่มนะคะพร้อมได้ประชาสัมพันธ์ระหว่างการปฏิบัติงานในประเด็นเรื่องกองบัญชาการกองทัพไทยมีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถเพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาณพื้นที่ปฏิบัติงานอำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ